ตลาดกลางช่วงนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมานำเสนอ ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเส้นผมนะครับตอนนี้แม้ตลาดแชมพูหรือยาสระผมนี่คึกคักมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นแชมพูที่ทำมาจากสมุนไพร มีส่วนสกัดจากธรรมชาตินี่จะเป็นที่ตอบรับจากผู้บริโภคกันดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีช่องทางในการทำธุรกิจมาฝากกันด้วยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์แชมพูปิดผมขาวนะฮะ bsawan นะครับ เดี๋ยวเรื่องราวความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้จะเป็นอย่างไร มาพูดคุยกับคุณเพ็ญลักษณ์ไพศาลทวีนะครับจากบริษัท bsawan Biotech จำกัดตอนนี้อยู่กับเราครับ สวัสดีครับพี่เพ็ญลักษณ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะอยากจะถามว่าที่มาของผลิตภัณฑ์นี้เป็นอย่างไรครับพี่เพ็ญลักษณ์ครับ
ผลิตภัณฑ์นี้นำเข้าจากสหรัฐนะคะ
โอ้จากอเมริกาครับครับนะฮะ
แล้วก็ไป packing ที่กวางเจาค่ะแล้วก็ทำตลาดในลักษณะเครือข่าย
ครับโอ้นะฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มี 11 ประเทศที่มีจำหน่ายอยู่ ค่ะประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น
นะฮะ ความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์นะฮะคุณสมบัติแล้วก็ในเรื่องของ มาตรฐานการผลิตเป็นยังไงครับ
ผลิตภัณฑ์นี้ประกอบด้วยสมุนไพร หลักๆ 4 ตัว
ครับ
นะคะก็มีโสมมีเห็ดหลินจือมีลูกยอ
อืม อืม
แล้วก็สมุนไพรที่ทำให้ดำก็คือโหโซอูหรือหอสิวโอแล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ก็ได้รับอย.คือมี FDA จากสหรัฐ
พี่เพชรลักษณ์ไปเจอยังไงครับผลิตภัณฑ์นี้
ก็ ผู้แนะนำอะค่ะ
อ๋อครับ
เอามาแนะนำให้
อื
ทีแรกก็ไม่ได้สนใจนะคะ
ม อืม
แล้วก็พอดีคุณแม่อายุ
ครับ
74 ก็บอกว่าคุณแม่ไม่ต้องทำผมแล้วล่ะแล้วผู้แนะนำก็บอกว่า7 นาทีก็ดำแล้วนะ
อื
ก็เลยบอกอ้าวงั้นคุณแม่ไปสระผมเลยทำให้เลย
ม โอ้อย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็ดำทันทีเลยอะ
การตอบรับจากผู้บริโภคจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับตอนแรกๆที่มาทำธุรกิจ
ลูกค้าทีแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่พอหลังจาก
อืม
ใช้ไปแล้วเนี่ยก็ประทับใจแล้วก็มีการซื้อซ้ำ
อื
หลายคนก็สมัครเป็นตัวแทน
ม โอ้
ค่ะ
นี่แสดงว่าเพราะความโดดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยเขา
ใช่ใช่ค่ะสินค้ามันจะขายตัวมันเอง
ขายตัวเขาเองเลยใช่อ้าวทำตลาดยังไงครับยากไหมครับ
ทำตลาดไม่ยากค่ะ
อืม
ค่ะก็คือว่าพอเราใช้ดีแล้วใช่ไหมคะเราก็แนะนำบอกต่อ
ครับ โอ้
เพื่อนเราญาติเราก็สามารถที่จะร่วมธุรกิจได้การลงทุนก็ไม่สูง
ครับ อืมนะฮะ
ค่ะมีหลายระดับในการลงทุน
ครับวันนี้พี่เพชรลักษณ์นะครับมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์แชมพูปิดผมขาว bsawan แล้วก็โอกาสในการมาหารายได้เสริมนะครับแล้วก็เพิ่มอาชีพให้กับหลายๆคนที่สนใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
รูปแบบในการมาจอยเป็นส่วนหนึ่งของเนี่ยทีมขาย หรือเป็นเครือข่ายหรือ network ของ bsawan เป็นยังไงครับเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็มีการลงทุนใน3ระดับนะคะระดับที่1ก็
ครับ
1,800 บาท
ได้อะไรบ้างครับ 1,800
ก็จะได้ผลิตภัณฑ์อย่างนี้ค่ะ1กล่อง ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็มี 9,000 ก็ได้ไป5กล่อง ค่ะแล้วก็มี 18,000
อ๋อ
ได้ไป10กล่อง แล้วอีกระดับหนึ่งก็คือเป็นลักษณะเป็นโมบาย
โมบายนี่เป็นยังไงครับ
ก็ได้ผลิตภัณฑ์ไป40กล่อง
อ๋อ
ลงทุน 72,000
สำหรับคนที่ ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน ยุคนี้ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจฝืดเคือง หลายคนนี่ตกงานบางทีโดน lay off บางคนบอกรายได้ที่มีอยู่มันไม่พออยากจะหารายได้เพิ่มแต่เขาไม่เคยไปขายของอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะถ้าเขามีใจนะคะ
อืม
ก็คือว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์และประทับใจอ่ะก็เอาความรู้สึกที่เราประทับใจเนี่ยนะคะก็ไปบอกนะคะแล้วเราก็จะแนะนำในลักษณะของวิธีการทำจะทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยยังไงเราจะเป็นคนคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะ
อืม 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 อย่างกรณีคุณเพ็ญลักษณ์เนี่ยนะฮะบอกว่าเริ่มใช้จากคุณแม่ก่อน
ค่ะ
นะฉะนั้นถ้าน้องๆหนูๆท่านใดนะฮะยังคิดว่าผมยังไม่งอกอ่ะแต่อยากจะทำธุรกิจนี้นะฮะเวลาไปขายให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาผมงอกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกน่าเชื่อถือเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อคุณฮาร์ดตอนนี้นะคะมันมีสีน้ำตาลกับสีมะฮอกกานี
โอ้ฉะนั้นผมไม่งอกก็เปลี่ยนสีผมได้ผมเข้าใจแล้วโอ้ไม่ใช่ว่าทำให้ผมดำอย่างเดียว
ฮ่า ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นสีที่ใจปรารถนา
ค่ะ
นะฮะแนวนี้แนวเทรนด์เขาอะไรนะมะฮอกกานีและอะไรสี
ค่ะ สีน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลนะฮะ วัยรุ่นที่เขาอยากจะมีผมสีอย่างที่บอกเนี่ยมะฮอกกานีหรือสี
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำตาลเนี่ย ก็ไปทำธุรกิจนี้ได้อ๋อเอาละครับนะฮะคุณสมบัติพื้นฐานก็คือว่า
ค่ะ
มากับตัวและหัวใจและเงินทุนอีกเล็กน้อย
ค่ะ
สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมคงจะต้องให้ท่านผู้ชมไปสอบถามกับทางคุณเพ็ญลักษณ์โดยตรงขอเบอร์ติดต่อด้วยครับ
ค่ะ 0863557085 แล้วก็ 0851487574 ค่ะ
ครับ
ขอแถมอีกนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่ทำสีผมแล้วผมเสียผมแห้งหรือมีปัญหาหนังศีรษะ
ได้ครับ
bsawan เราก็ใช้เป็นครีมนวดได้นะคะ
โอ
หลังจากท่านเช็ดผมแห้งแล้วท่านจะสามารถสัมผัสเส้นผมได้เลยว่ามันแตกต่างจากเดิม
้ ผลิตภัณฑ์เดียวกันนี่นะฮะโอ้โหนะฮะแหมอย่างนี้คุ้มจริงๆเยี่ยมเลยนะฮะเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเพ็ญลักษณ์ไพศาลทวีนะฮะผู้บริหารจาก
ใช่ค่ะ
bsawan ไบโอเทคจำกัดขอบคุณมากเลยครับพี่เพ็ญลักษณ์ครับ